กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ เมื่อนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย แห่แต่งชุดนักเรียนไทย พร้อมกับโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ซึ่งก่อนหน้านี้กระแสการแต่งชุดนักเรียนไทยในหมู่ชาวต่างชาติ ได้รับความนิยมอยู่ไม่น้อย คาดว่าเป็นการแต่งตามนักแสดงซีรีส์ที่กำลังได้รับความนิยม พร้อมถ่ายรูปกับสถานที่ต่างๆ ที่เป็นโลเคชั่นของซีรีส์เรื่องนั้นๆ ทางด้านเพจ Facebook ของทนายรัชพลศิริสาครแฟนเพจได้โพสต์วิดีโออธิบายข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่าแต่งชุดนักเรียนโดยที่ไม่เป็นหรือไม่ใช่นักเรียนอาจมีความผิดได้ ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทตามพรบเครื่องแบบนักเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่บอกว่าถ้าคุณไม่ใช่นักเรียน แล้วแต่งเครื่องแบบนักเรียน หรือแต่งกายเลียนแบบนักเรียน เพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าเป็นนักเรียนจะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ทั้งนี้ต้องดูตรงที่ปักเป็นสำคัญ หากคุณใส่ชุดนักเรียนแล้วไปปักอักษรย่อ ซึ่งไปตรงกับอักษรย่อของโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่ง กรณีแบบนี้อาจเข้าข่ายมีความผิดตามกฎหมาย แต่หากปักชื่อของตนเองเฉยๆนั้น อันนี้ไม่ผิดจึงอยากจะขอมาเตือน เพราะเห็นว่ากำลังเป็นกระแสนักท่องเที่ยวซื้อชุดมาใส่กัน ต้องระวังนิดนึง เพราะอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายได้